อีด้ามอยู่ไหนแล้ววะ แล้วไม่เป็นเวลาเลยเนี่ย เทเก่งร้อนก็ร้อน อยู่นี่ อ้าวเจี๊ยมึงไม่ทำอะไรมา
ว่ายน้ำ
โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ
ความสวยไม่คงที่แอปไหนดีก็โหลดมาใช้
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูช่วยมึงเองมามัง
โอเค โอเค บีทำไมไม่ไปอาบน้ำ
เขาอาบแล้ว
เอ้า ก็เห็นยังสกปรกก็เห็นยังสกปรกอยู่ไปอาบน้ำไป
กูแค่ดำไหม ทำไมเจ๊ทาสีไหนมันก็ขึ้นนะทำไมหนูแต่งยังไงมันก็ไม่เห็นมีสีเลยอะ
สอดอสอดอผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่ถ่ายให้หน่อยค่ะ
ครับได้ครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3ลองดูรูปก่อน
ทำไม โอ้ยมืด มา เอาสว่าง1 2 3 1 2 3
โอ้ my god อุ้ยเจ๊ตรงหนูว่าตรงนี้แสงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
กูว่าไม่ใช่แสงมั้ง
ทำไมอ่ะโทรศัพท์เนาะ อุ้ยแป๊บนึง พี่ไว้โทรมาฮัลโหลบี
ทำไมไม่เปิดกล้องเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดบ้าอะไรเนี่ยมืดตื้อเปิดบ้าอะไรเนี่ยมืดตื้อเลยอ่ะ
บีแล้วทำไมไม่เปิดกล้องอ่ะ
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเจ๊กบ
อยู่กับเจ๊กบบ้าอะไรทำไมไม่เปิดไฟ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เนี่ยมีพิรุธนะ
ไม่มี
นี่มีพิรุธนะ
อยู่กับใครปะเนี่ย
อยู่กับเจ๊กบ
เอามาเลย
เปิดกล้องแล้วเขาเปิดกล้องแล้วบีโทรศัพท์พังหรือเปล่าบีได้เห็นเขาไหมสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
ปะเนี่ยฮะ
ไม่มีผู้ชายอยู่กับเจ๊กบเอ้า เปิดแล้ว
ไปค่ะ
เห็นยังโทรศัพท์พังเหรอ เห็นยังนี่ไงเปิดกล้องแล้ว
กดเปิดกล้องตั้งแต่ทีแรกก็จบแล้ว
เห็นไหมโอ้ยก็บอกแล้วว่าเปิดกล้องไม่ได้อยู่กับใครอยู่กับเจ๊กบเนี่ย บีเขาว่าน้ำ
โอ้ my god ไม่ได้กูว่ามึงพอแล้วไหมถ้าจะเหนื่อยขนาดนี้นะมึงใช้นี่เลยกูว่ามึงต้องกินคอลลาเจนแล้วแหละ
ไม่เอาอ่ะคอลลาเจนมันก็มีตั้งหลายอันน่ะนี่ก็เหมือนกันทั้งนั้นน่ะเคยกินแล้วไม่เคยได้เห็นผล
ไม่เหมือนเว้ยนี่โคโมะคอลลาเจนซีพาร์ทนางมีไฟเบอร์เนื้อผลไม้ดูดซึมง่ายแล้วก็ได้ผลจริง
แต่
อ่ะมึงแดกไปก่อนอย่าเพิ่งเถียงกู
เฮ้ยอร่อยอ่ะเจ๊
ก็แง่แล้วดิเขาใส่ผลไม้ตั้ง13ชนิดแล้วคอลลาเจนนั่นก็เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นแหมกูก็ไม่ใช่คนจะกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะมึงอ่ะมึงว่ากล่องเนี้ยเท่าไหร่
850
129 บาท
ฮะทำไมมันขายถูกมากเลยอะแล้วมันจะปลอดภัยไหม
อ่ะอีนี่ถ้าไม่ปลอดภัยกูจะเอายาพิษเข้าร่างกายเหรอกูก็ต้องศึกษามาดีเขามีอย.ถูกต้อง
ชัวร์นะ
โอ้โหกูเอานมกูเป็นประกันเลย
มันอร่อยและกินดีมากเลยแต่กูจะกลับมาขาวเหมือนเดิมใช่ไหมเจ๊
ชัวร์
เจ๊ไปหาซื้อมาจากที่ไหนอะเดี๋ยวผมจะไปเหมาให้มันแดกทั้งโกดังเลย
บีเขาว่าเขากลับมาขาวแล้วอ่ะบี อุ้ยบอกไม่ชอบผู้หญิงผิวคล้ำแต่มึงส่องไอจีเขาทั้งวันเลยนะ
มันไม่ได้อยู่ที่ผิว มันอยู่ที่นมมันอยู่ที่นม
Burning the bridge that keeps us.